เครื่องเจียรมือให้กันมาครบๆแบบนี้ทั้งตัวเครื่องแบบนี้ เห็นไหมแล้วก็ตัวสายอ่อนแบบนี้ นี่เห็นไหมให้กันมาครบๆกันเลย ตัวขัน ให้กันมาหนึ่งตัวแบบนี้ แล้วที่ชอบมากครับตัวนี้เห็นไหมให้แปรงถ่านมาด้วย ตัวนี้ นี่ติดแปรงถ่านมาให้ด้วยตัวแปรงถ่านหมดแปรงถ่านมีสองด้านแบบนี้สามารถเปลี่ยนได้ นะมาดูที่ตัวหัวจับกันก่อน หัวจับเป็นแบบนี้ จับขนาดเล็กสุดได้ 1.5 มิลนะขนาดใหญ่สุดได้ถึง 6.5 มิลกันเลยทีเดียว ที่ชอบมากครับ นี่ต้องเป็นตัวนี้เลย พระเอกของเจ้าตัวนี้ สายอ่อน ใช้งานเราก็สามารถใส่เข้าไปที่ตัวนี้ได้เลยเราใช้ตัวนี้ล็อก ใช้กับปลั๊กไฟบ้านได้เลยเสียบสามารถปรับระดับได้ถึง 6 ระดับด้วยกันไปฟังตาม ระดับแต่ละ step กันนะ ระดับ 1 ระดับ 2 3 4 5 6 เห็นไหมโอ้โห มีถึง 6 ระดับกันเลยทีเดียว ใส่กับตัวจับตัวนี้ได้เลย ไปครับแบบนี้เห็นไหม สามารถทำงานได้เลย นี่